โอ้ อะไรเนี่ย อ๋อไม่เกี่ยว เห็นตาไก่บอกว่าแนะนำให้ไปดูเคิร์ดมาก โอเคเราก็มาดูกันนะตอนนี้เราอยู่กันที่บิทแรงกันเนาะเด้งประมาณสักสามถึงห้าร้อยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ต้องไปเช็คดูอีกทีนึงแต่อยู่แถวๆนี้แหละ อืม ก็ ตาไก่เล่นไปเลย Mobile Assault อานี่คอมมานโดกับโอเบอร์เนี่ยนะ โอเบอร์มันจะขยับอ่ะ เดอะเทบัสตาร์ดอ้า เกลียดชื่อแม่งอ่ะเอาจริง
Salvaging destroyed vehicles and weapons will yield additional resources.
Scavenger โอเคเลิกผู้การกันละ
Command abilities ready.
ส่วนทางฝั่งตะ ไก่ตะไก่เล่นสอง section ยูฟรีฮะ อืม คือถามผมอ่ะยูฟรีควรออกตัวที่สามไอตัวที่สี่ตัวที่สี่คือสาม section แล้วก็ยูฟรีเพราะว่ายูฟรีมันออกมาปุ๊บแล้วมันแล้วแนวหน้ามันจะถึงตรงประมาณกลางแบบพอดีจะได้ยิงกันได้เลย แต่ ต้องดูว่าเขาจะเล่นแผนอะไรคือแบบเอา ยูฟรีวิ่งไปขย่มหน้าบ้าน โอเบอร์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงขุดกระสอบทรายด้วย กระสอบทราย เฮ้ยมุมกระสอบทรายแปลกๆจะคิดมากเลยเพราะปกติก็ขุดกันอย่างนี้อยู่แล้วถ้าถ้าทงถ้าทนด้านขอบอ่ะเออ อูเบอร์อูเบอร์ทำไงครับอูเบอร์ออกบู
New Universal Carrier ready for use.
ฟรีแต่นานแล้วนะที่เราไม่ได้มานั่งดู replay คนอื่นเถอะอย่างเงี้ยแบบ ตั้งแต่สมัยจบทัวร์นาเมนต์ป่ะเออผมก็ไม่ได้ดู replay คนอื่นอีกเลย นี่ก็คือสอบไฟล์ยูฟรีมาละ
The new engineer section is waiting for orders.
Sapper ตัวที่สามไหมอ๋อ ไม่ออกไม่ออก section ตัวที่สามแต่ออกเป็น Sapper แทนโอเค มันจะได้มา combo ซ่อมรถด้วยแหละอืมแล้วยูฟรีบวกปุ๊บเรื่องครึ่งหลอดกลับมาเอามาซ่อม ขวา cap เสร็จขวาเจอประบู ไอ้รถเฮีย ไอ้รถหัวกลวย ดูนะครับ นี่คือพลังค่าหลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าหลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขอย้ำอีกคำสำหรับตัว section ยิงไปสอง burst นี่ burst ที่สามแล้วจะครึ่งหลอดแล้วดู มาละ ผลลาคูบู แต่คูบูยังเลือดครึ่งหลอดอะ แต่ถ้าตายคุ้มไหมเนี่ย ยูฟรีไม่ยิง What the fuck แล้วก็กลายเป็นกระสุนห้าหน่วย <laughs> The fuck ทีเดียวคูบูมาตายคือ opening สองโวคูบูของ Scavenger แล้วก็ Overwatch เนาะ คือ มันจะเป็นสองโวคูบู เสร็จปุ๊บก็เป็น double เอ่อ double Jaeger ตั้งบ้านอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวแบกมันจะเป็นตัว บ้านไอ้ตัวตัวคูบูแหละแล้วคูบูอยู่ดีๆระเบิดไปนี่แบบโอ้โห ตะไก่นี่แบบยิ้มเลยอะตัวปัญหาหัวควยตลอดทั้งเกมหายไปแล้วภายในนาทีแรกของเกม อยู่ที่ว่าเขาจะไปย่อยเปล่าเดี๋ยวเขาคงไปย่อยแหละคิดว่านะ เดี๋ยวยิงแทะกันละ มีอะไร ซ้ายโดนสตุมเข้า
Pioneer Cobra is ready for action.
ผมเพิ่มวะ ฝ่ายตะไก่ก็เดี๋ยวน่าจะเทคบ้าน โอ้ ออกแนวหน้าเยอะเว้ย เทคบ้านเสร็จก็น่าจะติดปืนวิคเคให้ตัวยูซีได้แหละ เขาจะได้รีด ดี พี เอส ได้ เฮ้ยนี่ก็โดนยิงฟรีไป ไอ้ดูก็โดนยิงฟรีไป แลกกัน ยิงแทะ ไม่เข้ากำลังเขียว แต่ขยับขยับก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวขยับปุ๊บสตุ้มแม่งก็เข้ามาเกาะตรง
Enemy threatening a capture point.
ไอ้ไอ้รถคันเนี้ยแล้วตัวตัวเย่ เย่
Your forces have constructed a platoon command post.
นี่ เจอ อ่ะเจเกอร์มาแล้วตัวแรก
We're losing a capture point.
ซัปเปอร์ถอยไปซ่อมทำอะไรไม่ได้ ยูซีพยายามแค่ยิง ชันนายสู้เขาไม่ได้นะ เซกชันนายสู้เขาไม่ได้ ตายเฮียกำลังเขียวด้วยแม่งชิบหายละยิงมาสู้ไม่ได้ แล้ว เจอเช็คยิงอัดหน้า โอเค
One of our universal carriers has been destroyed.
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แต่ทางฝั่งตาไก่อะไม่คุ้มเพราะว่าตาไก่แพงกว่า แถม value ยูซีมันดีมันมันมีมากกว่านี้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคุมดีๆคือกด over ได้เลยนี่เจอเจเกอร์ ก็เจอแกเดียค่าลบยี่สิบเปอร์ต้องพูดงี้ ถ้าเขาฉลาดนะเขาจะย่อยเอาน้ำมันห้าหน่วย เกมตามมันตาไก่ อ่ะฉลาดเลย ประมาณสิบหน่วยเข้าถัง ซ้ายเจเกอร์ถีบเฟกชั่นเฟกชั่นโอ้โหน่าสงสารเหลือเกินออกพยาบาลฮะ แต่แต่จริงๆถ้าเกิดออกพยาบาลคือคือถ้าออกพยาบาลแล้วอ่ะไม่ต้องออกตัวนี้หรอก เอากระสุนไปติดปืนก่อนดีกว่าแบบที่ ตาลิวโจว่าทำในทัวร์
Damned enemies trying to take a point from us.
นาเมนต์อ่ะ ผมรู้สึกว่าทำอย่างนั้นโอเคกว่าเยอะเพราะว่า พอเทคชั่นติดปืนปุ๊บมันยังพอทหารสู้ทหารได้ แล้วก็มีการ aggressive chat กันเกิดขึ้นนะ
Our capture point.
แค่ไล่กลับบ้านได้ถึงกับตะโกนด่า
They're trying to take it.
noob เลยคือไม่ดีเลยนะอย่างเงี้ยจริงๆโดนตะไก่บดกระโหลกตายแน่
The enemy cut our supply line.
เผาฟรี แถมระเบิดไฟเผาตัวเองอีก โอ้ section มาเคลียร์แล้ว บอกมันจะยิงโดนก็ยิงโดน section section แม่งไม่มี cover ตอนนี้ยิงไม่โดน แต่ซ้ายเดี๋ยวจะไปเคลียร์ไปเจเกอร์ติดปืนยังยัง ตั้งบ้านพยาบาลนอกบ้านเหรอ โอเค เดี๋ยวคือคือแบบหนึ่งหนึ่งผมไม่เชียร์ให้ตั้งบ้านพยาบาลนอกบ้านอย่างแรงเอาจริง ระยะมันสั้น แบบสองสองนี่บางพอเป็นบางแบบได้ ชี น่ากด เอ วี อี ไปจริงๆเลยพิมพ์แชทแทททอล์กเงี้ย ไล่ระเบิดหัวไม่ให้ตายหาทีละตัว คิวเดยังเท่ากันอยู่ตอนนี้ ยัง จุดพิมพ์ได้แล้ว น่ารังเกียจมากค่ะเนี่ย เสียดายที่ตัวสตุ้มแพนเตอร์เขาไม่รับ request Trash Talk แล้วนะเพราะถ้าเกิดมีที่คง เราคงจะส่ง replay นี้โยนให้สตุ้มแพนเตอร์ไปแบนทิ้งแล้วนะ น่าจะได้มากเลย ฮะ ตุ้ม double check ตลกอะไรของมึงเนี่ย คือแบบ นอกจากมึง Trash Talk แล้วนะ คือการเล่นของมึงอะโคตรโคตรโง่เลยอะ ตุ้มเช็คใครเขาติดกันตอนนี้ จริงๆจริงๆตุ้มเช็คคือผมไม่แนะนำให้ติดด้วยถ้าไม่มีของมา combo ต่อหรือไม่ก็แบบสุดวิสัยจริงๆอะ ถ้าจะสังเกตคือผมเล่นผมเล่นคือชาตินึงจะติดทีนึงแบบหรือไม่ก็ติดตอน late game อะไรเงี้ยแบบยืนยืนคู่รถถังกันไดอะไรอย่างงี้ แถวออกรถบ้านด้วยอ๋อเล่นโซดันอยากเล่นโซดันอยากเล่นโซดัน ฝั่งตะไก่ก็ double พิเคิร์ปืนกลที่ขยะที่สุดของเกมแม่ง ดีทำไมก็ไม่รู้
A capture point is being overrun.
แรปเปอร์ เดี๋ยว first strike แม่งร่วงไปเลย สู้ไม่ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะล่วงอีกตัวหนึ่งเลย เพี้ยเห็นไหม ยัง ยัง
Enemy causing trouble, trying to take one of our points.
โอ้โหบ๊อบก็เป็นก้อน ตะไคร้ขยับปืนกลหน่อยไหมเพื่อน ยิงแสกหน้ามันหน่อยอ่ะ คือแบบแค่มาตั้งตรงเนี้ยแล้วยิงให้ธงเป็น vision วางกับระเบิดหน้าบ้านกันล้วง ปืนกลไม้กระบอกหนึ่ง นี่เดินมาตัด cut off section ยิงเชอร์เบียฟรีแต่ เหนือไฟ section ต่ำไป แล้วไอ้อะไรวะ Rifleman ตัวเดียวไม่มีทางยิงเชอร์เบียได้แล้วนี่เป็น section ที่ยิงช้ากว่าเดิมอีก หรือจะได้วะ เฮ้ยเฮ้ยได้วะ What the fuck เรียบร้อยครับการถึงน้ำมันหายไปแล้ว ปกติมันไม่ปกติมันไม่น่าแตกนะผมแปลกใจมากเลยทำไมแตก บางทีอาจจะ เกาะ cover มาแล้วยิงเร็วขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ไปเจ็บตัวมาก่อน ปกติไม่น่าแตกนะ มีตัวปืนกลแต่ปืนปืนกล
Enemy threatening a capture point.
โอ้เหี้ยโวกช่างไม่เหอะ ซัปเปอร์จะมาตัด cut off ตัดไม่ได้แล้ว section ตัวใหม่ก็เดินเข้ามา Double Jaeger คือคือ Jaeger มันด้วยความที่ว่ามันมี first ไอ้ first strike บวก execute แหละเลยทำให้นั่นอะโมเดล drop เร็วมากแต่ ถ้าหลังจากเปิดฉากยิงไปแล้วห้าวินาทีอะคือ ดี พี เอส เขาจะ drop เลยจนเหลือแค่ระดับแค่ Grenadier ระเบิดมือก็มาเว้ย อืม Misplay ตอนนั้นเธอ misplay แต่ถ้ามันตายอะคุ้ม What the fuck โอเคไม่มีเพย์แล้ว
Elements report an infantry unit
เพราะปกติปกติไม่ควรปาระเบิดมือใส่ ศัตรูที่อยู่หลังไอหลังกำบังเขียวมัน มันมันปาระเบิดไม่เข้ามันติด cut damage จากกำบังเขียวนะ แต่ถ้าเป็นภาคสามก็ปาปาไปเถอะ section ไม่ค่อยขุดกระสอบทรายเลยอาจจะไม่มีเวลาขุดก็ได้ โดนเจเกอร์ไล่ยิง ไปมาละ เกมทางฝั่งตาไก่นำนำอยู่เพราะว่า เชอร์เบียทะลึ่งระเบิดไป ทางฝั่งไอสารเลวก็ออก ปืนกลแล้วก็เตรียมตั้งเชอร์เบียใหม่ สงสารเขาแล้วครับไอ้นี่เฮียอะไรนะสตุ้ม ไม้ตัวระเบิดก็ไม่อัพจริง
Supply half-track is in action.
ๆรถบ้านใหม่มาแล้ว
For setting of command post.
รูตาไก่ว่าเมื่อไหร่ตาไก่เขาจะทำการปลดแล็กแล้วเอาเบนมาสู้
We're losing a capture point.
โอ้ อ่าคำนี้ใครรู้พอบอกผมดีนะ ผมไม่รู้ หลุมคกเหรอ
Our supply line's broken.
เรื่องส่วนตัวผมมองว่าหลุมคกมันก็ดีแหละถ้าเกิดกันได้แต่ถ้าเกิดกรณีที่ไม่ชัวร์เนี่ยผมมองว่าออกเนื้อมันจะดีกว่าเพราะอย่างน้อยไอเนี่ยมันวิ่งหนีได้แต่ไอเนี่ยคือถ้ามันตัวประชิดแล้วมันก็แล้วนะตัวเย่ระเบิดทันที เอบูมาเจอปืนกลมีอะไรหรอก
Enemy causing trouble, trying to take one of our points.
เลือดไม่เต็มตั้งบ้านพยาบาลนอกบ้านก็เป็นเงี้ย ถึงเวลาเดินเอาทหารเดินมา เดี๋ยวชีวิตมันจะ suffer ขึ้นเรื่อยๆ เอา sapper ขึ้นไปนั่งบนครกจะได้ reload เร็วขึ้นไอ้ cooldown skill เร็วขึ้น smoke อ่ะ เหมือนจะไม่อยากถอย เอ็ม จี ไว้ แต่จริงๆอัดผมเลยก็ได้ เดี๋ยว faction เข้าฟู แถมตัวเจเกอร์ยิงด้วยตะไก่ไม่ได้ดูเนี่ยกด A มูมาแล้วลืมดูอ่ะดูละ โยวิเคิร์ดมาละ วิเคิร์ดเหมือนจะทิ้งกลางนะ นี่ก็เข้าเฝ้า ช้าเดินช้ามากเลยเอาจริงๆ มองว่าถ้าติดเบนนี่คือแบบจะไปได้ไกลกว่านี้ หรือถ้าไม่ถ้าจะไม่เล่นเบนอย่างน้อยก็เอาคอมมานโดมาดักรอดักข้าวดิ โดนคกยิงแหม วิเคิร์ดแม่งยิงไม่ผิด ดีวิงชาร์จ section โอ้ย section ตายน่ะ section ตายน่ะตะไคร้ โอเคยังมีวันพรุ่งนี้อยู่ มันฝ่าดันละ ไม่ได้อัพผลด้วย ในนี้ก็ตั้งเชอร์เบียหลังใหม่ เฮ้ย
The company command post is finished and ready for use.
ไปละ เรียบร้อย โอ้ไฟเผา โอ้ย คือคือสตุ๊ปมันสู้ไม่ได้อะในระยะเนี่ยระยะที่สเตนมันพอยิงได้อะแล้วแล้ว sapper หนึ่งดาวมันได้ stationary คือบวก rate of fire บวก reload speed ด้วยวิ่งเข้ามาชาร์จอีกแม่งแบบแถมปืนก็มีอยู่สามกระบอกแม่งโดนแล้วโดนอีก
Permanently established as
คันแรกตะไก่เซนทอร์ ส่วนทางฝั่งสารเลวก็ยังไม่มีรถเพราะว่าเชลเบียระเบิดไปทีนึงแต่ถ้าเกิดเชลเบียเขาไม่ระเบิด เออ ถ้าเชลเบียไม่ระเบิดอาจจะมีออสวินมาลุ้น อ๋อแล้วเข็ดมาแล้ว ดูแล้วตะไก่แล้วมือแล้วเข็ดไงแต่ตอนนี้มีหลุมโคกกับหลุมโคก เทวินบาลาดน่าจะถึงนะ จริงๆคิดว่าน่าถึง อืม ปืนกลตั้งโคบ ตั้งบาน ยังไม่ได้ออก ไอ้นี่ไว้ปืนกลกับอัพคน เป็น section เป็น main แต่ไม่ได้อัพของ
Damned enemies trying to take a point from us.
อัพผู้แดงแล้ว เดี๋ยวก็วิ่งมาแตก โอ้กูกูเป็นลมอ้อ
Centaur A C A C tank ready and waiting for orders.
วางกับระเบิด เยอะมากเลย คือคือถ้าเป็นแวร์มักอ่ะถ้าเจอกับแวร์มักอ่ะเจอสองสองม่วงไม่ได้เจอกับระเบิดเยอะอย่างเงี้ย
Capture point. They're trying to take it.
ลวง ทีอาจจะโดนเอทีกันยิงตายห่าเลย มาละแกงเช็คโอ้อู้ เชี่ย โอ้ ระเบิดมืออีกไม่ลง ตายไหมน่ะ โอ้เซนทอร์แม่งจอดจริงพอดีเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ตายเลย ล่วงกันหนักมาก เอาไว้ครับขึ้นหน้าหรือว่าถอยหลัง ถอยหลังเว้ย แต่แต่ faction อยู่ตรงหน้าสามตัวแต่เข็ดคืออยู่ไม่ได้ คือแม้ section มันจะโง่ก็เหอะแต่ว่า คือเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ โอ้เจอพิกัดเชอร์เบียแล้ว ออกโซดันแฮะ ไว้ปลาผู้แดงปลาผู้แดงนะ ผม damage แต่ที่ปืนใหญ่ของบ้านอังกฤษมันทำแค่ดอกละยี่ห้าไอ้ดอกละร้อยหกสิบเอง ชาวบ้านเขายิงสองร้อย เซนทอยไม่ได้ซ่อม อีกสักพักก็น่าจะออกช่างมาเพื่อซ่อมแหละ ตอนนี้คือเกมของตาไก่คืออยู่ตัวมาก ของครบ ของครบของครบ ขาดอย่างเดียวคือ เอ ที ตอนนี้ ถ้าเกิดเจอเจอรถมาคืออาจจะตายแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าดีนายเชลเบียไปได้
A capture point is being overrun.
ว่าอะไรเนี่ย โอ้ช่าง วิกเกิดแม่งยิงคนล่วง โคกแม่งบาลาแล้วพี่วิบาลาใส่อะไร น่ะอย่างที่ผมคาดการไว้จริงๆว่าถึง เอาแล้วตรงนี้มันคือการเป้าซ้อมยิงกันนะครับผม
We're losing a capture point.
ซัฟเฟอร์โอ้ ปืนสนาม ติงต้องวะเนี่ย คือคือปืนสนามก็ได้เว้ยแต่คือมันต้องใช้สองกระบอกในการที่จะถอน ถอนหลุมพกให้ได้อะซึ่ง ถ้าเกิดทหารยังอยู่ครบอะ
And mattress artillery on the way.
รุมกัน mass assault เข้ามาแล้วโยนระเบิดไฟอะแตกได้แล้ว แล้วก็มีปืนสนามไว้คอยไว้คอย smoke ไว้คอยยิงกดและกด faction คือเวลา โอ เค ดับเบิลยู เจอ เจออังกฤษใช่ไหมคือถ้าไม่ชัวร์ก็ออกทั้ง เอ็ม จี ทั้ง Racket ทั้ง ออก เอ็ม จี ปืนสนามแล้วก็ Racket มาเลยเพราะอังกฤษบางทีเขาไม่ได้เล่น เอ อี ซี อืม
The A T gun you ordered is ready.
ส่วนเรื่องปัญหา ยู ซี อันนี้ก็ต้องก็ถ้าไม่เอา Racket มายิงก็อาจจะต้องใช้ตัวของกับระเบิดโอเวอร์ไปช่วยแรง แต่ยังไง Racket เนี่ยยัง ยู ซี มันก็เห็น Racket ก่อนอ่ะถ้าเกิดลากเข้าไปใกล้เกินนะ เพราะ ยู ซี หนึ่งดาวเขาได้อะไรก็บอก smoke ปิด ทีนี้ก็ปืนใหญ่ smoke เข้าไปโยน ปืนใหญ่อีกทีนึงไปปา heavy gammon bomb ไหม heavy gammon bomb ไม่พอกระสุนหมดละ ปาระเบิดใส่ตรงนี้ไปโอเค คืออยู่ไม่มีความสุขอะเอาจริงๆตั้งบ้านแนวหน้า เราเราเชอร์เวียอะไรวะนะ ขโมยปืนกลไม่ได้ คนน้อยไป
An emplacement is being attacked.
ดูสนามไปยิงเคาน์เตอร์อะ แต่แล้วไงอะแนวหน้าไม่แข็งจะพอเข้ามาโฉบได้ กูปูก็มาปั๊บ อยู่ดาวระเบิดอยู่แม่ง ตก โอ้ปืนสนามตก บ้านพยาบาลระเบิด ไม่เป็นตอตะโก ฝ่าดันปืนกลมาแล้ว faction ขยะ โอเค คือแบบมึงพิมพ์มึงพิมพ์ภาษาคนอื่นเขายังอ่านไม่รู้เรื่องเลยอะเพื่อน โอ้แม่ง ตาจะไหล
Anti-tank gun and crew now ready for action.
Double เอ ที เหรอวะ มองว่า Double เอ ที ไม่จำเป็นจริง ผมไม่ค่อยแนะนำ Double เอ ที ด้วย เพราะว่าถ้าคุมถ้าคุมไม่เป็นอ่ะ Double เอ ที จะเป็นการตัวบีบ ตัวเองจนไส้แตกมากกว่าที่จะทำประสิทธิภาพได้ อืม
Damned enemies trying to take a point from us.
โฟตันเข้าครับ คุณใหญ่ Scavenger ทิ้งไฟอะไรอ่ะ โอ้ จริงๆนะถ้าเป็นกูกูจะทิ้งแค่ตรงนี้ อย่างน้อยตรงเนี้ยไอเนี้ยมันวีไม่ได้ ครับ คันแรกคันโฟ คือปืนใหญ่ Scavenger มันหวังอะไรมากไม่ค่อยได้เพราะว่า เอ่อ มันยิงไม่ค่อยแม่นมันมีดีอย่างเดียวคือยิ่งกระสุนในแบงค์เยอะเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งทิ้งถี่ขึ้นเท่านั้น ซึ่งมันจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีที่สุดก็คือถ้าเกิดเราดองกระสุนไว้สามร้อยนะแล้วโยนใส่เข้าไป ฝากปืนกลแช่แล้วไม่ได้ขึ้นต่อน่าเสียดาย อาจจะเป็นก็เรื่องปัญหาคุม unit ไม่ทันนั่นแหละเพราะว่า คือถ้าคุม unit ไม่ทันอ่ะ เน้นวางบอร์ดให้ดูให้สวยๆดีกว่าวางปืนกลดักวาง เอ ที ดักวางทหารดักอะไรพวกเนี้ยดีกว่าพยายามคุม unit แล้ว สุดท้ายคือมันไม่ work แล้วก็ตายกันหมด
Capture point is being overrun.
โอ้ปืนใหญ่สุดโมก โมแพงไปหน่อยนะ ผมตรงนี้จริงๆมีมีปืนใหญ่ตรงนี้คือมันไม่แชร์ cooldown เห็นไหมมันไม่แชร์ cooldown
Our capture point.
คันแรกจะอะไร
They're trying to take it.
แฮมเมอร์โคเมต รถถังขยะ ทอยิงไม่ค่อยโดน ไม่ค่อยกระตุกมากเพราะว่าเรื่องปัญหาอาจจะเจอ double rocket ได้นี่ปืนกลรู้แล้วด้านขวามาเยอะ นนไปละ อยู่ที่ double เอ ที เขาจะเตรียมหมุนตัวไหม แต่ double เอ ที อยู่ห่างจากเซนทอร์มากเลยนะถ้ามีปัญหาคือผมว่าจะแตก แล้วซัปเปอร์ซัปเปอร์เพียที่จะคอยคุ้มกันก็ไม่มีด้วย อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีเอาจริงๆ เสี่ยงตายเสี่ยงตายมาก แล้วโฟนไปกับระเบิดโอเค อืม ลายแม่ง นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงควรจะออกโปรแกรมแปลกปลอมทุกชนิดเวลาที่คุณอัพคลิปนะครับผมไม่งั้น มันจะชอบเด้ง
Enemy causing trouble, trying to take one of our points.
ขึ้นมา แล้วเราก็หลุด พกแม่งยิงเชลเบียร์เลย รถบ้าน ทำไรตั้ง เค ที ไง double เอ ที ดันผิด ผิดจังหวะไปไม่ควร ไม่ควรเอา double เอ ที ขึ้นหน้าตายฟรี
Enemy threatening a capture point.
นะ คือคือทหารต้องขึ้นหน้า double เอ ที ตามหลัง ไม่ดีอันนี้ไม่ดี Faction ยังไม่ได้อัพห้าคนเลย และยังเป็น faction และ faction ยังเป็นทหารราบหลักด้วย Sapper Sapper โอเคกลับละ
There's a Comet tank ready to go.
This is a combat tank ready to go ไม่ตั้ง rally point แต่ก็ช่างเถอะ ยังห้าวอยู่เว้ยแฟนทโฟ
We've been promoted!
โอ้ พอคือพอจอดแล้วเฟนทอร์มันยิงเบิร์ดระเบิดเร็วอะ
Enemy squad wiped out!
สี่สองตก โอเค อย่าเซนทอร์ไม่พร้อมเซนทอร์ไม่พร้อมนะ เซนทอร์
Enemy down to two hundred points.
โฟเข้าเดบเบิลเอทียิง อะไรปอแปะปอแปะอ๋อปืนสนาม ขโมยปืนสนามมา เอื้อไฟลุก จบ เกมโคตรน่วม โอเบตปิดบ้าน faction โง่ๆคือกูจะบอกว่าเอาจริงๆเว้ย โอเบอร์ถึงแม้ถึงแม้อังกฤษมันจะรับมือโอเบอร์ได้ดีกว่าเว้ยแต่ก็ไม่ใช่โอเบอร์มันจะสู้ไม่ได้เลยถ้าโอเบอร์โอเบอร์ขยันเข้าโค้งวางตำแหน่งดีๆอ่ะคือแม่งตบอังกฤษเละเป็นขี้ด้วยซ้ำเหมือนที่ผมชอบทำในช่องบ่อยๆอ่ะถ้าเกิดใครสังเกตนะ ผมเล่นโอเบอร์เจออังกฤษบ่อย แล้วผมกล้าพูดเลยว่าผมกลัว ยู ซี กับ เอ วี อีมากกว่ากลัว
Capture point is being overrun.
faction อีกเอาจริงๆรถแม่งโง่ไหมล่ะยิงก็ไม่โดน เอ๊ะจบละ ด้วยลมตะไก่ คือมี misplay บ้างแหละ อืม แต่แต่ที่แต่ที่ misplay จริงๆ คือเรื่องเอาไอไอเอาไม่ได้เอา AT gun ตามตูดเซนทอร์
Comet tank ready and waiting.
แล้วไม่มี sapper ตามตูดเซนทอร์ด้วยไอตัว sapper พี
Centaur anti-aircraft tank ready.
เอส อะมัน เป็น sapper ปืนไฟ sapper ปืนไฟมันยิงไม่ได้ แล้วก็ทะลึ่งเอา AT gun วิ่งเข้ามาสูงตรงนี้น่าเกิน ส่วนเรื่อง tech อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาตั้งใจหรือว่าเขามีแผนว่าจะใช้เว็บทีมทำเกมแทน faction เพราะว่าถ้าเล่น faction เป็น main ผมอยากให้อัพปืน อัพปืน อัพคนให้พร้อมก่อน แล้วค่อยมาติดตัวพวกผู้แดงที่ผู้ผู้แดงให้ครบทีหลังเออติดอย่างมากแค่ตัวเดียวก่อน อะไรประมาณนี้เพราะเล่นเป็นพยาบาลแบบที่ตาริวโจเขาทำในทัวร์นาเมนต์เนาะถ้าเกิดใครจำได้ก็โอเค นี้ไม่มีอะไร